เขาก็จะมาไหว้แม่ แม่หนูมีอะไรจะสารภาพอะไรอย่างเงี้ย ตกใจว่าคิดว่าแบบเขาไปทำอะไรมาผิดหรือเปล่า ที่ไหนได้อ๋อ แอบมามีลูก แล้วเราก็แบบทำอะไรไม่ถูก เป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอเขาทำพลาดไปเขาก็ไม่กล้าบอกกลัวแม่เสียใจอย่างเงี้ยค่ะ เพราะแม่เคยห้ามเขาไว้ แม่ก็ไม่เลี้ยงไม่มีใครเอาเลยนะ พูดกับเขาแบบเนี้ย เขาก็เลยกลัวค่ะ เขาก็เลยไม่กล้า เรา เรา เราก็เหมือนแบบผิดสังเกต แล้วก็ถามเขาแล้วว่า เออ ทำไมเดี๋ยวนี้พักนี้ไม่ค่อยมาหาแม่เลย เขาบอกเขาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นวันที่ สิบสองอะค่ะ สิบสอง สิงหาค่ะ เขาก็จะมาไหว้แม่ เราก็จะไหว้แม่ เราก็ไปบ้าน บ้านยายกันนะคะ บ้านยายของก้อยเองอะค่ะ ที่ธรรมกาเมืองกาญใช่ไหมคะ พอเหมือนแบบว่า เราก็จะแบบเออ ถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายรูปกัน จะเพื่อจะเอาไปลงวันแม่เขาวันนั้นนะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า คง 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 คงบอกกับน้องอะไรเงี้ย แบบน้องก็รู้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก้อยเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนห้ามไว้ บอกว่าอย่าพึ่งนะ เพราะเรายังไม่พร้อม งานก็ยังไม่มีทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยห้ามเขาไว้ เขาก็กลัว เขาก็ไม่อยากให้แม่เสียใจอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยคงไม่กล้าบอกอะ แล้วพอวันนั้นก็เขาก็มาไหว้แม่กัน และเขาก็แบบเออบอกแม่หนูมีอะไรจะสารภาพอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก้อยก็เลยบอกอะไร ก็เลยตกใจว่าคิดว่าแบบเขาไปทำอะไรมาผิดหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเหมือนแบบว่าแม่อย่าโกรธนะ แม่อย่าอะไรนะอะไรเงี้ย ทีนี้ก้อยก็เลยแบบว่าเออแม่ แม่ไม่ว่าหรอกไหนบอกมาสิ เราก็เลยแบบ แบบใจไม่ดีแล้วคิดว่าเป็นอะไรที่ไหนได้อ๋อ มาแอบมามีลูกออกลูกอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ตกใจ แล้วเราก็แบบไม่ทำอะไรไม่ถูก เขาก็บอกตอนแรกเขาจะเอาออก ทีนี้แบบว่าเขาก็แบบกลัวว่าแบบถ้าไปเอาออกอีกก็แบบกลัวบาปกลัวอะไรเงี้ย หลายเรื่องแล้วเขาเป็นคนแบบเหมือนแบบว่าอะไรต้องปรึกษาแม่ทุกอย่าง แล้วพอเหมือนพอเขาทำพลาดไปเขาก็ไม่กล้าบอกกลัวแม่เสียใจอย่างเงี้ยค่ะ เคยเตือนเขาไว้ว่าอย่าพึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรายังไม่พร้อมนะลูก ถ้ามีไม่มีใครเลี้ยงนะ ก็บอกว่าแม่ก็ไม่เลี้ยงไม่มีใครเอาเลยนะ เพราะว่าพูดกับเขาแบบเนี้ย เขาก็เลยกลัวค่ะ เขาก็เลยไม่กล้า เรื่องของเรื่องเราก็แบบโหสงสารลูก แอบแล้วแบบไม่ยอมมาหาเราอะไรเงี้ยคงแบบทุลักทุเลน่าดูให้อภัยเขาได้อะค่ะก็เลยเหมือนแบบว่าก็บอกเขาว่ามีอะไรคราวนี้ต้องบอกแม่ตรงๆนะแม่จะได้แบบว่าแก้ไขให้ได้หรือแบบว่าอ่ามีอะไรก็ช่วยแก้ปัญหากันไปอย่างเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่าเออแบบมีอะไรให้บอกกับแม่นะมาปรึกษาแม่ไม่ต้องกลัวแม่แบบว่าจะโกรธหรือแบบแม่จะแบบตัดขาดกับลูกอะไรเงี้ยทำไม่ได้อะค่ะ <chuckles> คือตอนแรกเคยพูดกับเขาไว้เขาก็เลยเหมือนแบบกลัวกลัวแม่เสียใจแล้วกลัวแม่แบบไม่เอาแล้วไม่เลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงเขากลัวอย่างเงี้ยค่ะเห็นค่ะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเขาแบบว่า เอ่อ เหมือนเขาเก่งขึ้นนะคะเหมือนมีความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ เขาดูแลลูกเองหมดเลยนะคะ <chuckles> แบบว่าซักผ้า ซักผ้าเองทำอะไรให้ลูกทุกอย่างอาบน้ำให้ลูกเออเขาทำเขาทำได้ดีมาก <chuckles> อยากจะบอกเขาว่า เขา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  แม่รักไอซ์นะอะไรเงี้ยเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะเป็นคนเหมือนแบบเขาจิตใจแบบว่าโอบอ้อมอารีอย่างเงี้ยค่ะลูกๆทุกคนนะคะ ก็ถ้ามีอะไรหรือผิดพลาดอะไรให้รีบบอกกับพ่อกับแม่หรือว่าปรึกษาก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าจะถ้ามีอะไรจะได้แก้ไขปัญหาได้ค่ะจะได้ไม่ต้องผิดพลาดไปมากกว่านี้นะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ